วัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พวกเรา TrasherBangkok ค่ะ วันนี้เรามา React MV
Ice
Ice on
Eyes on my
on my teeth
my teeth
ของ ATEEZ ค่
เ
เออ
ะ
เสียวฟันมาก
ออ
เออแค่ชื่อ
เพลง
เดี๋ยวกัน
เพลงทำให้รู้สึกเสียวฟัน
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ไป
มาก
K-pop Master มา
เออโดนโดนตกใช่
เออ
ใน
ไหม
ก็โดนตัก
TikTok ฉันก็มีแต่
หรอ
น้องมินกิพี่ฮงจุง
ATEEZ เรียกพี่วะ
เอ้ย
เขาเป็นหัวหน้าวงไงก็ต้องให้เกียรติไง
อ่า
เก้า
เป็น
เออ
เออ
เก้าเก้า
ยศถา
เออ
แปดเรียกพี่
เป็นยศถาบรรดา
อืม
อืม
เขาเป็นยังไงบ้างอะตอนที่เขาแบบโชว์ที่ K-pop Master
ก็ดีดีเลย
ดี
หรอดุดุดัน
ดีเลย
มาก
เลยเหรอ
เขาดุดัน
ฉันโดนตก
อ๋อ เออสำหรับพี่นี่ยอมรับว่านี่รู้จักชเวซานเพราะว่ามาดอนน่าข่าวมา
เออ อ่
อืม
ดอนน่าเออ
อ๋ออยู่ๆเขา
า
แล้วก็ชอบเห็นซานแบบไปงานแบบไป
ก็แบบ
fashion week
แฟชั่นอืม
มาดอนน่ายังโดนเขาตกอะมึง
เออ
เราจะไปเหลืออะไรวะ
เออ
<laughs> อ่ะงั้นเราก็เลยจะมาแบบ
เออ
เพลงใหม่เนาะ
ได้เริ่ม react ATEEZ ละ
ATEEZ
เป็นมินิอัลบั้มแต่
อ่
อ่าฮะ
ว่าเขาเขียนว่าเอ่อ
า
Golden Golden Hour Part ทู ทำไมมันมี
เออ
part หนึ่งมาวันนี้ไม่แน่ใจไงเออ
อ๋อเออเออเออ
โอ้ฝากฝาก ATINY มาแบบ educate หน่อยนะ เราเป็นแบบมือใหม่มากๆเราโดนน้องตกมาจาก
ใช่ใช่ใช่ น้องใหม่มาก
K-pop Master สอง
แต่เหมือนแบบว่าชาวทูเมกอะ
ATINY
เขาสามัคคีกันแบบว่าช่วยเหลือกันดีในที่คอน
เออ น่าจะ
เออเขาแบบช่วยกัน entertain อะ
ผัดกัน
จะมีการแบบสมมติว่าแบบเป็นเพื่อนกลุ่มที่แบบเป็น
อย่างเงี้ย
ATINY กับทูเมไปด้วยกันเนี่ยก็จะแบบแล้วคนนี้ใครคนนี้ใครจะเห็นคลิปแบบเนี้
มีแลกเปลี่ยนเหรอ
พี่คนนี้ใครเออ
ยตลอดแล้วแบบว่า คนเนี้ยใครตะโกนถามกันคนเนี้ยใช่เลย
มีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาก
เออ
ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย feel เนี้ย
น่ารักเลย
นั่นแหละมันก็จะเป็นแบบ moment ของคนรวม
จ้ะ
โอเคมา
ป่ะไปดูเลยดีกว่านะคะ Ice on My Teeth จะเสียวฟันขนาดไหนบ
Ice on my teeth ค่ะ
ห้าห้าสี่สามสอง
ขยับถอยหลังมาอีกหน่อย
ไปจ้าโอ้จอใหญ่ด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็น
อ๋อโลโก
โลโก
ใช่แล้วก็ค่
้
้
ยังไม่
ะ
เค คิว Entertainment
ชิน
คิคิว
นะ
เออ ATEEZ
มีชื่อ โลโก้วง
ใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ยกลัวกลัว
อุ้ย
อุ้ยยุน ยุนโฮวะ
เออคนเนี้ยแหละที่เป็นไวรัล
วิหล่ออ่ะหล่อ
เฮ้ยเขามาแบบ
โห
feel แรปป่ะนี่
อูหล่ออ่ะ
อุ้ยหุยหุยหุยเสียงอะ
โอ้
อู
เสียงอะ
้
ว้า
เฮ้ย
โอ
อูหล่ออ่ะ
้ ยพี่
วิเท่นะ
อุ้ยดีมากอันนี้ดีมาก
นี่น้องมินกี้
มิกกี้ อุ้ยแรปป่ะเพลงเนี่ย
เออเฮ้ยคนนี้เท่อะ
ใช่แฟนพี่เอง
ฮงจุงวะ
ใช่
มาละเนี่ย
เออ
น้องเล็กรับบท
อ่า
ตัวเข้าหนึ่ง
เออ ไฮโน
เขาเป็นแบบ feel เจ้าชายเนาะ
ฉันว่า
อุ้ยนี่เซตนี้เท่มากเลยอ่ะ
อุ้ยเขามีความแบบ
ว้าย
นี่แหละ
เอ้ย
เฮ้ย
น้องอุยองก็เป็นแฟนพี่เหมือนกัน
แต่มันเท่มากเลย
ทุกคนค่ะ
อุ้ยเสียงอะ
อ่ะ
แกมีความเป็นละตินไหมอะ
ใช่ใช่
เนาะ
อืม
โอ้โห
อุ้ย ฉันน่ะโดน
หน้าพุ่งมาก
มากสุด
คิดว่าเธอเป็นใคร
โอ้ยทำไมใส่เสื้อล่ะ
<laughs> ให้ใส่เสื้อบ้าง
เออ
เฮ้ยพี่เขาหลายลุกอะ
ส่งหวาน
อืม
วะ ตกใจ
อุ้ยอุตอ
อุ้ยเหมือนแมวเราเลย
อุ้ยเศร้า
อ่า
เฮ้ย
วิ เอ็ม วี สวยอ่ะ
เออจริง
จริง เขายังมีรถแบบเต้นเต้น
หล่อจังเลย
รถเต้น
โอ้ย
หกเสียงสูงจริง
จริง
มากมาเพื่อเสียงสูงอย่างเดียว
แบบจะแผลดูแบบเข้าท่อนก็ดูเป็นท่อนแผดอะ
โอ้ย
โหหล่อ
หัวหล่อ
โอ้
มากเลยอะ
หล่อมาก
ยมันแบบมันมืดไปเกินสำหรับเราหรือเปล่าซีนที่น้องโผล่มาอย่างนั้นอะ
จริง
โอ้ย
โอ้ โอ
โอ้
้
เนี่ยซานมาแต่แบบซีนแบบเนี้ย
จริง
โหชุดดีว่ะอันเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สุด
โอ๊ย
หลังหนามาก
หลัง Full เอช ดี มาก
ไอสมาธิมาไหวที
เธอฉันยังไม่เห็นความแบบ
วิธีเขา
ความความเสียฟันจากน้ำแข็งอะเข้าใจปะ
เออมันมีแต่ความร้อนแรง
โอ้โกลเด้นอาว
เออ
นี่ไง
เอ้ยนี่ไง
อ๋อนี่อู
โอ้ย
้
อะไรอ่ะ
นี่ไงฟันปลอม
ยังไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้โ
อุ้ยอันนี้เท่
โหเท่
หโอ้ย
อะ
มากเลย
โอเคมาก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 
มากอันเนี้ย มาเฟียสุดๆ
จริง
เราสุภาพบุรุษ
โอ้
คือเพลงอ่ะไม่ได้มีจังหวะแรงมาก
มันไม่มีจังหวะ
ไม่
จริง
แรง
ได้ฟาดอะไรเลยเนาะ
เออ
แต่ว่าอันน่ะ
ภาพจากเอ็ม วี นี่ฟาดกันเลยอยู่นะ
นี่ นี่ไม่แน่ใจเลยว่าหมายถึงว่าแบบว่าเพลงเขาว่าเป็นแบบนี้มาต้องตั้งแต่แรกหรือเปล่าแบบที่เป็นไอเนี่ยของวงอะแต่รู้สึก
อืม อืม
อืม
ว่าโอเคเพราะว่าเพลง ล่าสุดที่เขาทำมาก็คือเพลง Work อะ
work อืม
อืม
มันแบบค่อนข้างที่จะแบบ mass มากๆไปแต่
ฟาด
อืมอืม
ไปถึงคนเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเ
อื ม
อ่า
หมือนอันเนี้ยไม่ได้ทิ้งจาก Work มาก
อ่า
อืม
อ่า
มีก็มี
ในเรื่องของ beat
มีท่อนมีท่อนที่จำได้อยู่
beat
ใช่
นะ
มี beat
อืม
เหมือนแบบเป็นเสียงฟังแล้วรู้ว่าเป็น ATEEZ อะ
อ่าฮะเออ
เออ
เออ
เออเออ
เออ
นี่ว่า เอ็ม วี ส่งเพลงมากๆ คือแบบว่าเอ็ม
ใช่ไหม
วี คือคือโอเคเพลงเนี่ยหลับตอนถ้าสมมติฟังเพลงอย่างเดียวอาจจะแบบนึกภาพยังไม่ค่อยออกอะไรมากแต่พอดีแบบมี
อืม
เอ็ม วี ที่แบบซีนใหญ่มากเล่นใหญ่มากแล้วก็คือตัวตัว visual ของศิลปินก็คือแบบหล่อมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยิ่งแบบว่าส่งให้แบบมัน
อืม
hype อะนึกออกปะแล้วคือ
อืม
งานแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นศิลปะแบบ feel แบบฝั่งยุโรปปะ
อ่าอ่า
เออแบบบัลเล่ต์มั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบภาพงานคลาสสิกแต่เออมันมีดนตรีคลาสสิกเป็นแบบไวโอลินมันในเนื้อเพลงเขาวิหล่ออะเออ
อืม <laughs> ก็คือเป็นสิ่ง
อืม
<laughs> มันยิ่งแบบว่าทำให้
ที่ น้องซันเขาเพาะหุ่นมาขนาดนั้นอะ
เนาะจะปิดทำไม
เออ
เออ
มันก็ต้องโชว์อยู่ แต่
ไล่
อ่า
inner ทุกคนแบบ เท่เนาะ
อืม
จริง
เออ
ทุกคนการละครน่ะ
เนาะ
เนาะ
พร้อมคานเข่าเข้าไปหาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ฉันจะเข้าไปใน
คุณชาย
ใช่
คฤหาสน์หลังนี้
อยู่ในภาเออผลิต
ใช่
เดี๋ยวฉันจะกลับไปจำชื่อให้แบบได้
ปราสาท
เออ
อ๋
แม่นๆเพราะฉันจะกรีด
เออเออ
อใช่คือด้วยความ
ให้ได้ถูกซีนเพราะว่าตอนเนี้ยบางทีอ่ะมันมืดแล้วฉันอะจำได้อยู่แบบแม่นๆคือสามคน
เออพอเราเริ่มแล้วเนี่ย
แบบ ใช่
มันจะหยุด
และ
มันจะไป
ไม่ได้นะ
เราก็จะหยุดไม่
ไม่ได้
เพราะ
ได้
คือ
แบบเหมือนเราเปิดสมองไงว่าเดี๋ยวฉันต้องไปจำเธอแล้วแล้วแบบ
เออคนเนี้ยนะฝังใจไว้แล้ว
มันเข้าไง เนี่ยตอนเนี้ยซิริไอโฟนนะฟังแล้วนะ
อ้า
เออติ๊กตอกอ่ะพูด
ติ๊ก
เริ่มยิง ad
เลย
ตอกเดี๋ยวรัน
แล้วนะเนี่ย
คือคืออย่างอย่างเราอ่ะอย่างเนี่ยก็คือตอนโดนตกจากพี่ฮงจุงน้อง
อ่าฮะ
เออ
ซานอ่ะน้องซานอ่ะรู้
อ่าฮะ อ่า
อืม
เพราะว่า
อ่า
เรียกพี่อืม
เขาไวรัลอยู่แล้วไงแบบในเรื่องของแบบงาน
เออ
fashion week
เออ
ใช่พอแล้วเห็นแบบอุ้ยหล่อมากเท่ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือฟังเพลง
เอย ฝรั่งฝรั่งก็เออ อืม
ATEEZ อะฟังฟังมาเพลง Work มันดังอะ
อือฮึ อือฮึ
ยังไงก็ต้องฟัง
อืม
อ่า
อืม
อ่ะแล้วก็มาเจออูยอง
อืม
อืม
เออตก
เอออูยองอ่ะฉันก็โดน
แล้ว
อือฮึ
ติ๊กตอกฉันมีแต่อูยอง
ก็ ใช่แล้วก็ตอนดูเอเอดูเคป๊อปอะโดนมินกิโต
อ่าฮะ
ซองโฮได้ปะ
ก็โดนตกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ
อืม
แล้วซอง
เอาจริง
มินกิ
โฮอีก
ซองโฮอ่ะเพื่อนคนหนึ่งโดน
ด้วย
อ่า
ตกแล้วเขามาบอก
เขาบอกแล้วเราต้องตามเขาไปด้วยเหรอ
จากไวรัล พี่ซองวา
อ่า
เออไม่ใช่ซองโฮนะเมื่อกี้พูดผิด
ฮะ
sorry ค่ะ
เออ
แต่เอ็มสวยจริงว่ะ
เออ
ไม่มี
จริง
เอ
เนาะ
ส่วน
มีสวยจริงนี่พูดเลยว่ามีแบบมาส่งเพลง
มีสวยจริง
จริงๆแบบมันแต่ว่ามันมันไม่ได้แบบสว่างแบบแจ้เหมือนเคป๊อปทั่วไปอ่ะ
มา อืมอ่าฮะ
มันคมอุ้ยแต่
มันแบบ เออ
แต่
หน้าคมอุ้ย
มันมีความ dramatic แต่หน้าคม
ใช่แล้วแบบว่าเขาอ่ะเขามีซีนที่แบบว่าให้แต่ละคนบริหาร charisma
เฮ้ยเธอ
อืม
นี่คิดนี่คิดอย่างเลย
วิชาการมาก
ไม่ไม่ได้แค่คิดอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเนี่ยซับซับปากเอยแบบเล่นนู่นนี่นั่นคือเขาเหมือนรู้ว่าแต่ละคนหล่อยังไง
เขารู้เขาเล่นกับใจคน
ว่ามุม
เออ
นี่
อ๋อเขาเล่นกับใจของ
นี่มาคิดอีกทีหนึ่งคือนี่นี่เห็นไอ้ตรงโลโก้ค่ายไงว่าไปเห็นว่าเป็น เค คิวใช่ป่ะ
พี่เคคิว
อ่า
คือจริงๆแล้วอะค่ายเนี้ยหน้าทรงแบบนี้กันเกือบทั้งหมดเลยเว้ย
หรอก่อนหน้านี้
อ๋อ
อ่า
ไม่มีใครยาย
เหมือนพี่
ใช่
แจ้
ซิบอกบีเหรอ
บล็อกบีคือบล็อกบีคือบล็อกบีจะแบบคือถ้าเกิดแบบค่ายนี้ก็จะมีความแบบกำ
อ่า
ตาขีดเหรอ
กำกามตาขีดแล้วแบบ
จริงจริงจริง
ดังแบบคมอะชัดอะ
หน้าคมคมแต่ว่าแบบ
อ่ากราฟชาร์ต
เออ
ตาขีดปากชัดอะไรอย่าง
แล้วเรื่องผิวอะไรเงี้
อ่
เงี้ยอ
ยก็จะแบบเข้มเข้มอะ
า
ื
ไรเงี้ย
อ
มติด
เออจริง
my gosh
ื
อ๋อ
ม
ๆแล้วก็แบบความแบบจัดๆอะไรบางอย่างอะ
ไปอาจจะ แมวมองค่ายเขาอาจจะชอบแบบประมาณนี้อะไรเงี้ยหน้าเลยสไตล์ค่าย
เออใช่อาจจะเป็น character ค่ายเออ
ไทยเออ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 
เออจริงนะ
จริง
จริงจริง
อ๋อบอกบี้คือพี่ซิโก้
ใช
อืม่
เออ
อ๋
ใช่
พี่ซิโก้เห็น
อ
ก็
ไหมล่ะเจ้าตาขีดขีด
เนี่ยเอออยู่ๆพีโอก็บอกว่าแบบตัวเองออกจากกรมมาไงพอออกจากกรมมาปุ๊บก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ็อกบี้จะกลับมาแล้วนะครับแบบพี่ซิโก้บอกตอนไหนครับ
เออ <laughs> เออ
ถามกูยังพี่ซิโก้ยังงงเลย
อ๋อ
ใช
มีน้องคน่นี้ด้วย
อ่า ก็คือ
ใช่ก็พีโอไง
พีโอ
อ๋อ
เออเพราะว่าเราก็เห็นเขาแบบไปอยู่ในตามวาไรตี้อะไรเงี้ยเราก็เกือบลืมว่าเนอะเขาเป็นไอด
นี่เห็นเขา
เขาเป็น
เออไปเออ
อลจ้าเขา
ศิลปินเออเป็นไอ
นี่เห็น
เป็นศิลปิน
ดอล
เขาเขาเล่นซีรีส์มือใหม่
ไอดอล จ้ะ
อันนี้เป็นแบบอนุบาลเจน
อืม
ค่อยๆค่อยๆเออ
สอง
อืม
จริงๆไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่ ATEEZ หรอกก็คือ เค คิว แล้วก็แบบเพิ่งจะแบบ ตก
อืม
เออเพิ่งมาแบบรู้จักค่าย
เงี้ยเออเพิ่งจะแบบมาลงเรือลำนี้เออ
วงน้องก็นี่ไงเออไซเคิล
ที่มีคนไทย
ใช่ที่มี
อ๋
อืม
น้องคนไทยอยู่
อ
ใช่ใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพวกเราเพิ่งจะโดนตกมาก็มาแบบตั้งแผงขายเมนตัวเองได้หรือขายวงแบบใครอยากจะแบบพี่ฟังเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้
อืม
อืม
นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็ตามไปช่องทางที่ Trasher มีด้วยค่ะ
ครับบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ